ขณะที่การแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศนะคะก็จบลงไปแบบน่าเสียดายสุดๆค่ะหลังจากที่น่านศุภนิชภูลเกิดค่ะความหวังหนึ่งเดียวของไทยเราเนี่ยพลาดเหรียญรางวัลไปเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นคุณผู้ชมดู เนี่ย จังหวะนี้นะคะ ไทยเรานะคะก็เข้าไปเป็นอันดับที่สี่นะคะ ซึ่งศุภนิชค่ะก็เข้าเส้นชัยไปเป็นอันดับสี่ด้วยเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำได้เช่นเดียวกันนะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามสี่เจ็ด วินาที คือจังหวะนี้ยังอยู่ประมาณที่ห้าที่หกอยู่เลยนะ
แล้วดูมาเร่งครับดูฮะ
เออ
โอ้โห
แล้วค่อยเร่ง
แม่อีกสักยี่สิบเมตรนี่ลุ้นเหรียญได้เลยนะฮะ
อืม
เบียดกับที่สามแบบตัดสินด้วยภาพถ่ายครับที่สามคือเสื้อสีขาวสังเกตครับนี่ฮะดูมุมนี้ฮะ
มันนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
มันต้องใช้ภาพถ่ายมาตัดสินกันเลยครับ
เออศุภนิชของเรา
นี่เวลาขึ้นมาเท่ากันเป๊ะเลย
คือ ใช่แต่ว่ามันก็จะอาจจะไปมันตัดกันนิดเดียวจริงๆเป็นแบบอีกหน่วยหนึ่งนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะว่าก็เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สี่ด้วยเวลาที่ดีที่สุดที่เคยทำได้ที่
ใช่ครับ
สิบเอ็ดจุดสามสี่เจ็ด วินาทีตามหลังอันดับสามค่ะอย่างฮาจาซาอัดซาเอ็ด ซาอัดอัลคาวดีค่ะจากบาเรนนะที่เข้าเส้นชัยด้วยเวลา สิบเอ็ดจุดสามสี่หนึ่งวินาทีนะคะ
เนี่ยดูสิ
คือมันห่างแค่
สาม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก วินาทีเท่านั้นเองอ่ะ
เอ่อของเราสามสี่เจ็ดของเขาสามสี่หนึ่งอ่ะ
ใช่ อ๋อแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือนิดเดียวเท่านั้นนะคะ น่าเสียดายน่าเสียดายแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่ที่เธอทำได้ว่าเร็วขึ้นกว่าเดิมที่เคยทำได้ค่ะส่วนที่หนึ่งค่ะเหรียญทองเนี่ยก็ตกเป็นนักกีฬาจากจีนอย่างเก้อหมานฉีนะคะที่ทำเวลาไปได้
ครับ ใช่
สิบเอ็ดจุดสองสาม วินาทีแล้วก็ขณะที่เหรียญเงินค่ะมาจากสิงคโปร์นะทำเวลาไปได้ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด วินาทีค่ะ
แต่ดูการเร่งเครื่องของสุภนิดานะฮะ
อืม
คืออาจจะออกตัวในช้ากว่าคนอื่นหน่อยแต่ห้าสิบเมตรหลังเนี่ยดูครับโอ้โหสปรินต์มาแล้วเกือบจะเข้าที่สามฮะ
ค่ะ เนี่ยเนี่ย อืม ห่างเพียงแค่นิดเดียวค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าหรือว่าอะไรยังไงเอาใหม่เพราะว่าเชื่อว่าศักยภาพของเธอสามารถทำได้ดีกว่านี้ด้วย
ครับ อืม ใช่นะครับก็น่าเสียดาย
อืม อืม
ที่ไม่ได้เหรียญติดไม้ติดมือนะ
ค่ะ
เออนะครับ